ในวันที่ฝนตกปรอยๆฟ้าครึ้มนิดนึงรีวิวหลอดไฟธรรมชาติ ใช้แสงอาทิตย์ ก็ถือว่ามีแสงสว่างพอสมควรเลยนะครับ แล้วถ้ายิ่งวันแดดแรงๆ ถือว่าสว่างเทียบเท่ากับหลอดไฟสัก สี่สิบถึงหกสิบ วัตต์เลยทีเดียวครับ ในตอนกลางวันนะ ตอนกลางคืนก็ใช้ไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ ทำไฟแสงสว่าง ค่าไฟศูนย์บาท ห้องน้ำสวน อุปกรณ์ในการทำใช้เป็นขวดน้ำอัดลม หนึ่งจุดสองห้า ลิตร เติมน้ำให้เต็ม แล้วอย่าลืมผสมขจัดคราบหรือไฮเตอร์ ที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อนะครับ ผสมสัก สามสี่ ฝาก็ได้ครับ เขย่าให้เกิดฟองแล้วบีบฟองออกให้หมดนะครับ เติมน้ำให้เต็มแบบนี้นะครับ ก็มีความใสอยู่พอสมควรนะครับ ในส่วนการติดตั้งนะครับ ใช้ลวดพันรอบขวด รัดให้แน่นนะครับ ให้มีเงี่ยงโผล่ออกมาแบบนี้เพื่อเป็นตัวล็อกกับหรือวัสดุที่คุณใช้ทำหลังคานะครับ ถ้าเป็นสังกะสีก็ใช้กรรไกรตัด ให้ขนาดพอดีกับขวดน้ำนะครับ ใช้เหล็กเส้นกลมสักสองหุนยึดกับโครงสร้างหลังคานะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร